วันนี้จะมา มาทำ มาปั้นรูปพี่แป้งกันนั่นเอง พี่แป้งก็ได้นะคะ อันนี้ไม่มีสีของพี่แป้งนะคะ เอาสี เราจะเลือกพี่แป้งเป็นแบบนี้ค่ะ น่าจะใส่ใจนะคะ แป้งฝากไว้นะคะ เอาดีกว่า นี่ก็พี่แป้งนะคะ ชอบแบบนี้มากเลยค่ะ เป็นสีฟ้าสีม่วงเลย ก็จะมาพบกันไปที่นี่ก็ไม่ได้ เอาแบบนี้แล้วกัน ปากนะคะ คิ้วไม่ต้องหรอก เอาผมกันเลยนะคะ น้ำตาลเสียตาสุด
เอ้า จะ 5 ทุ่มแล้ว
น้ำตาลนะคะ แป๊บนึงค่ะป๊าป๊า
นอนกันได้แล้ว
นะคะ เราจะลองใช้
ลืมเลย
ผมที่แป้งมาสีนี้นะคะ เราจะโอเคไปเลย ประมาณนี้ นี่สีนี้ นี่นะคะ อยู่เนี่ย นี่ผมลอยหน้าเกินไปนะเนี่ย เราจะเปลี่ยนผมด้วยเป็นอันนี้นั่นเอง อุ้ย มันเป็นผู้ชายไป นี่เราจะใช้ แบบนี้แล้วกัน แล้วเราจะไปเสื้อผ้า ไปเสื้อผ้าก่อนสิคะ ใส่เสื้อผ้าอย่างนี้นะ ประมาณนี้พอ ปีกเราใช้อันนี้ ใจแป้งฝึกอาจารย์จอมยุทธนะ เสร็จเรียบร้อย จะพี่แป้งสปริงนะคะ ก็ใช้ตัวนี้ แล้วก็จากนั้นไม่เอา โอเคนะ จะแทงละ เราอยู่ในต้นซากุระนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอเซฟก่อนนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ